รถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งบ้านเดิมๆนะคะ ใช้งานขับขี่วิ่งได้ปกติค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี สองพัน ค่ะ Toyota Camry นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ เบาะสภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาด ไม่ช้ำ ไม่ทรุดโทรมนะคะ พร้อมประหยัดค่ะ ติดแก็ส แอล พี จี ถังโดนัทมาด้วยประหยัดมากๆนะคะ รถสวยค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพก็ตามในรูปเลยค่ะทุกท่าน คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองได้ค่ะ ราคาเงินสดนะคะ รถอยู่แถวเพชรเกษมสายสี่ค่ะ นัดดูตัวจริงด้วยตนเองคุยรายละเอียดโดยตรงจากผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ